สวัสดีครับ วันนี้พี่มากับ สอง คอมเมนต์นะฮะเพราะว่าเป็นคอมเมนต์ที่ใกล้เคียงกัน ก็เลยจะเอามาตอบในคลิปเดียวกันนะครับ คอมเมนต์แรกนะครับ มีงบ สองหมื่น มือ สอง เล่นตัวไหนดีครับ สนใจ Canon Sony ขอบคุณครับ แล้วก็คอมเมนต์ที่ สอง นะครับ เอ เจ็ด Mark ทู ยังใช้ได้ไหมในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ เน้นถ่ายภาพนิ่ง วิดีโอไม่ต้องการ โฟร์ เค Auto Focus ยังเร็วไหม มีงบแค่ สองหมื่น นิดๆนะครับ ก็ทั้งคู่ก็มีงบ สองหมื่น เหมือนกันนะครับ แต่คอมเมนต์นี้มีคนเข้ามาตอบให้นะครับว่าผมยังใช้อยู่ครับ ต้องถามว่าใช้อะไร ถ่ายเล่นชิวๆ ใช้ไปนะครับ แต่ถ้าเอามาทำงานเน้นความเร็ว แนะนำไป เอ เจ็ด Mark ทรี ได้แล้วครับ เจ้าของคอมเมนต์ก็เข้ามาตอบว่าเดิมใช้ Nikon ดี เจ็ดพัน ครับ เน้นถ่ายภาพทั่วไป ไม่รับงานครับ แล้วอยากลอง mirrorless Full Frame แต่ เอ เจ็ด Mark ทรี ราคาเกินเอื้อมเด็กม.ปลายไปเยอะครับ ไม่นานมานี้พี่มีโอกาสได้ไปสอนถ่ายภาพนะครับ แล้วก็มีคนหนึ่งใช้กล้อง Nikon จำรุ่นไม่ได้นะครับ เป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับ แต่ในความรู้สึกเวลาจับการโฟกัส การประมวลผลเรื่องของการถ่ายภาพนี่ค่อนข้างช้า คือรู้สึกได้เลยว่าช้านะครับ ตอนแรกนะครับเขาก็ขอคำปรึกษาว่าอยากจะเปลี่ยนกล้องเป็น Nikon เหมือนเดิมนี่แหละ อาจจะเป็น แซด หก Mark ทู หรือไม่ก็ แซด เจ็ด นะครับ ซึ่งพี่ก็แนะนำว่าเอาตัวเดิมเนี่ยมาเรียนดูก่อน และระหว่างสอนพอพี่ได้ลองจับได้ลองถ่ายดูนะ พี่รู้สึกว่าระบบโฟกัสคือช้ามาก แล้วก็การประมวลผลในการถ่ายภาพนี่ช้ามาก คือกว่าจะโฟกัสได้ก็นานละ กดชัตเตอร์กว่าจะคือเอาง่ายๆคือช้า จากคอมเมนต์คำถามนี้นะ คนถามน่าจะไปศึกษามาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งในตัว เอ เจ็ด Mark ทู นะครับ ที่พี่เคยสัมผัสมา ตอนนั้นพี่ใช้ เอ เจ็ด Mark ทรี นะครับ ซึ่งเพื่อนใช้ Mark ทู อยู่ สิ่งที่เพื่อนบอกนะครับ สิ่งที่เพื่อนรู้สึก ซึ่งเป็นข้อติของ เอ เจ็ด Mark ทู นะครับ มีแค่อย่างเดียว เขาบอกว่าจอไม่สวย สีไม่สวย ภาพไม่สวยอะไรเงี้ย ซึ่งพี่ก็ถามว่าแล้วภาพที่ถ่ายออกมาที่เป็นไฟล์จริงๆเนี่ย สวยไหมใช้ได้ไหม เขาก็ตอบว่าสวยใช้ได้ แปลว่าข้อติเพียงข้อเดียวที่เกิดขึ้นก็คือจอที่ไม่สวย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะพูดก็คือ ถ้าเราไม่เคยใช้กล้องรุ่นอื่นมาก่อน อาจจะเป็นกล้องที่มีความเร็วในการโฟกัสสูง ความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องที่เร็ว แล้วก็ระบบ buffer การประมวลผลที่เร็ว อย่างกล้องในยุคปัจจุบันนะครับ กล้องที่เป็นกล้องรุ่นเก่าแบบ ห้า ปี สิบ ปีเนี่ย บางทีบางรุ่นบางตัวนะครับ ก็ยังคงใช้ได้ แต่บางรุ่นบางตัวก็ให้ความรู้สึกว่ามันช้า แต่ถ้าเราไม่เอามาเปรียบเทียบแบบซึ่งซึ่งหน้าแบบใช้คู่กันเนี่ยบางทีก็แยกไม่ออกนะ อย่าง เอ เจ็ด Mark ทู กับ เอ เจ็ด Mark ทรี เนี่ย ถ้าคนไม่เคยใช้ Mark ทรี มาก่อน ก็จะรู้สึกว่า เอ เจ็ด Mark ทู ก็ยังโอเค ก็ยังใช้ได้ วันนี้พี่ก็เลยจะมาพูดถึงตัว เอ เจ็ด Mark ทู นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันคือความตั้งใจก่อนหน้านั้นแหละ ซึ่งตอนแรกพี่จะเปรียบเทียบทุกรุ่น สิ่งที่น่าสนใจมากกว่าสเปคคืออะไรรู้ไหม คือราคาครับ เอ เจ็ด Mark ทู นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มือหนึ่งนะครับ อันนี้คือราคา body อย่างเดียวนะ ถ้ามาพร้อมกับเลนส์ kit นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สี่ หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เลนส์ kit ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ เป็นราคาที่น่าสนใจมาก แล้วก็มือสองราคาอยู่ที่ประมาณ หมื่นหกพัน ถึง สองหมื่นสามพัน ประมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับความใหม่ความเก่านะครับ แล้วก็ตัว Shutter Life ของ เอ เจ็ด แล้วก็ เอ เจ็ด Mark ทู เนี่ยจะอยู่ที่ สองแสน นะครับ เวลาเราเลือกซื้อกล้องมือสองนะครับ ก็ควรจะดูในเรื่องของจำนวนชัตเตอร์ด้วยนะครับ นอกจากสภาพภายนอกแล้วอะไรเงี้ย ถ้าเขาถ่ายมาแล้วเป็นแสนอะไรเงี้ยก็ไม่ควรซื้อนะครับ หรือไม่ก็สภาพภายนอกแบบยับเยินมามากอะไรเงี้ย ยางโน่นนี่นั่นหลุดอะไรเงี้ย พี่แนะนำว่าอย่าซื้อนะ เพราะว่า ถ้าเกิดมีการใช้งานแบบมีรอยค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ย เชื่อได้เลยว่าเขาใช้หนึ่งละ เขาใช้แบบไม่ทนุถนอม สองคือก็ไม่ทนุถนอมมาแหละ ก็ลองคิดง่ายๆว่าระบบภายในมันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดการกระแทกมา เกิดการตกหล่นมา ซึ่งทำให้มีรอยได้ขนาดนั้นก็แปลว่าเหมือนนักมวยอ่ะ บอบช้ำมาเยอะแล้วอะไรเงี้ย ก็ควรจะดูเยอะๆหน่อยนะครับ ซึ่งตัว เอ เจ็ด Mark ทู เนี่ย เปิดตัวหลังตัว เอ เจ็ด ตัวแรกไม่ถึงปีนะครับ ตัวเมื่อวานเปิดตัวประมาณปลายเดือนกุมภาส่วนตัว Mark ทู นะครับ เปิดตัวเดือนพฤศจิกาประมาณ สิบ เดือน อายุห่างกัน สิบ เดือน แต่มันก็จะมีบางอย่างที่ถูกอัปเกรดขึ้นมานะ ลองมาดูว่ามีอะไรบ้างที่เขาอัปเกรดนะครับ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของค่า ไอ เอส โอ นะครับ ซึ่งค่า ไอ เอส โอ เดิมเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ถึง สองหมื่นห้าพันหกร้อย ใช่ไหมครับ ส่วนตัว Mark ทู เนี่ยเขาสามารถขยายได้นะครับ ก็คือค่า ไอ เอส โอ เดิมเนี่ยยังเท่าเดิม แต่สามารถขยายได้นะครับ เป็น ไอ เอส โอ ห้าสิบ นะครับ ถึง ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย อันนี้คืออย่างแรกนะครับ แล้วก็อย่างที่สองที่ทำให้ตัว Mark ทู ถูกจับตามองก็คือการใส่ระบบ ไอ บี ไอ เอส In Body Instabilization ก็คือระบบกันสั่นในตัวแบบ ห้า แกนนะครับ ที่สามารถกันสั่นได้ถึง สี่จุดห้า สต็อป อันนี้ก็ถือว่าเป็นการพลิกวงการกล้อง mirrorless แล้วก็อย่างถัดมาก็คือเรื่องของวิดีโอนะครับ ก็จะมี S Log ทู มาให้นะครับ แต่วิดีโอก็ยังไม่ได้เป็น โฟร์ เค นะครับ ก็ตรงสเปคกับที่คอมเมนต์มานะครับ ซึ่งก็น่าจะรู้มาแล้วว่าไม่มี โฟร์ เค เพราะบอกว่าไม่จำเป็นต้องมี โฟร์ เค แต่แค่อยากรู้ว่ายังใช้งานได้ไหม ส่วนในเรื่องของระบบโฟกัสนะจะเป็นแบบ Hybrid เอ เอฟ นะครับจำนวนจุดโฟกัสยังเท่าเดิมนะครับที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด จุด แล้วก็สามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้ ห้า ภาพต่อวินาที อันนี้ยังเท่าเดิม คิดว่าน่าจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบโฟกัส เพราะว่ามีเวลาแค่ สิบ เดือน สิบ เดือนนี้น่าจะเป็นการทดลองของระบบ ไอ บี ไอ เอส แล้วก็เพิ่มค่า ไอ เอส โอ ให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือตัว capacity ของแบตเตอรี่นะครับ จากเดิมนะ เอ เจ็ด Mark วัน เนี่ยถ่ายได้ สามร้อยสี่สิบ ภาพ แต่ตัว Mark ทู เนี่ยถ่ายได้ สามร้อยห้าสิบ ภาพ อันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีก สิบ ภาพตามสเปคนะครับ แล้วก็สิ่งที่เห็นได้ชัดอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของขนาดและน้ำหนักนะครับ ความกว้างของกล้องเนี่ยเท่าเดิม แต่ความสูงและก็ความหนาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ รวมถึงน้ำหนักด้วย ตัว เอ เจ็ด Mark วัน นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สี่ ร้อยเจ็ดสิบสี่ กรัม ส่วนตัว Mark ทู เนี่ยน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นครับ เป็น ห้าร้อยเก้าสิบเก้า กรัม ส่วนอย่างอื่นก็ยังเหมือนเดิมนะ ความละเอียดเท่าเดิมที่ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลนะ เป็น บี เอส ไอ CMOS Sensor นะ Processor Bion X นะ เป็น Full Frame ที่แน่คือเป็นกล้อง Full Frame นะครับ แล้วก็เป็นสไตล์ เอส แอล อาร์ แล้วก็จอก็ขนาดเท่าเดิมนะครับที่ สาม นิ้ว ความละเอียดก็เท่าเดิมนะครับที่ หนึ่งจุดสองสาม ล้าน dot นะครับ แล้วก็เป็นจอแบบ tilting touch screen ก็ยังไม่ได้นะครับ ซึ่งที่บอกไปว่าเพื่อนบอกว่าจอไม่สวย ซึ่งถ้าดูสเปคนะครับ ตัว เอ เจ็ด Mark ทรี จอ touch ได้ แต่ไม่ได้เป็น full touch screen นะครับ ยังไม่ได้เป็นแบบ fully touch screen นะครับ ซึ่งจอของ เอ เจ็ด Mark ทรี มีความละเอียดน้อยลง ไม่ถึงล้านครับ ความละเอียดอยู่ที่แบบ เก้าแสน ต้นๆนะครับ ตัว เอ เจ็ด Mark ทู เนี่ย ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสาม ล้านนะครับ ซึ่งอย่างที่พี่เคยพูดไปว่าบางครั้งบางทีกล้องรุ่นแรกบางทีเขาอาจจะใส่อะไรบางอย่างที่มาค่อนข้างเต็มค่อนข้างแน่นแล้วก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ค่อยๆมาตัดทอนในตัวหลังๆ แล้วก็ใส่เทคโนโลยีบางอย่างเข้าไปในตัวหลังๆด้วย เพื่อให้ราคามันสูงขึ้น สังเกตไหมว่า เอ เจ็ด Mark ทู ราคาอยู่แค่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าเป็น full frame ที่ถูกมากนะครับ ถามว่าระบบโฟกัสเพียงพอไหม กับการถ่ายภาพนิ่ง จริงๆแล้วเอาไปถ่ายภาพนิ่งแบบจริงจังก็ยังได้นะครับ ถือว่าไม่แย่นะ ถือว่าใช้งานได้ดีในระดับหนึ่ง ก็อาจจะเหมือนที่คอมเมนต์ที่มาตอบนะว่าอาจจะติดขัดในเรื่องความเร็วเล็กน้อย แต่ถ้าเราใช้จนชินนะ พี่ว่าไม่ใช่ปัญหา ลองนึกภาพช่างภาพสมัยก่อนเหมือนพี่ เมื่อก่อนกล้องเลนส์มือหมุนที่ทุกวันนี้เขาเรียกกัน คือเลนส์ manual ไม่มี auto focus ทุกอย่าง manual หมด เขายังทำได้ และทำไมระบบโฟกัสของ Sony ในตัว เอ เจ็ด Mark ทู เนี่ยพี่เชื่อว่าดี มีจำนวนจุดโฟกัสถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด จุด แล้วก็เป็น Fast Hybrid เอ เอฟ นะครับ แล้วก็สำหรับอีกคอมเมนต์หนึ่งนะ พี่ว่าถ้า หนึ่ง ตัวเลือกนั้นเป็น Sony แล้วก็อยู่ในงบประมาณที่ไม่เกิน สองหมื่น นะครับ พี่ว่า เอ เจ็ด Mark ทู เนี่ยก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง พี่ว่าเหมาะกับคนที่เริ่มต้น เหมาะกับคนที่ใช้งานที่จริงจังก็ได้ แบบไม่ค่อยเร่งรีบอะอย่างงาน landscape งานถ่าย product งานอะไรต่างๆที่ไม่ได้ใช้ความเร็ว ไม่ได้ไปถ่ายฟุตบอล ไม่ได้ถ่ายบาสเกตบอล รถแข่งอะไรเงี้ย พี่ว่าตัว เอ เจ็ด Mark ทู ก็เอาอยู่ ใครที่ใช้ เอ เจ็ด Mark ทู อยู่นะ ลองคอมเมนต์มาให้ฟังหน่อย อ่ะ โอเค คลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้ ก็ถ้าหากใครมีคำถามก็สามารถถามได้เรื่อยๆ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ